ท่านผู้ชมครับทำไมอุตสาหกรรมการผลิตอาหารสดแช่แข็ง จึงจำเป็นต้องมีระบบทำความเย็นที่สะอาด ปลอดภัยแล้วที่สำคัญประหยัดพลังงาน ตามผมไปหาคำตอบที่อำเภอโชคชัยโคราชครับ
คงจะทราบกันแล้วนะครับว่า อุตสาหกรรมที่ต้องมีระบบทำความเย็นที่มีประสิทธิภาพด้านพลังงานวันนี้ เป็นโรงงานผลิตไก่แช่แข็งครับ เพราะในกระบวนการผลิตจำเป็นต้องมีระบบความเย็นที่เย็นจัดและสะอาดเพื่อให้อาหารสดจนถึงมือผู้บริโภค
ระบบโรงงานในการผลิตอาหารประเภทไก่แช่แข็งในสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นระบบที่ล้าหลังนะฮะก็คือมีการใช้พลังงานเนี่ยสูงมากแล้วก็ความปลอดภัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะฮะแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือไม่ค่อยดีก็คืออาจจะมีมลพิษระบบตัวใหม่เนี่ยเราก็เลย ลองคิดเล็งเห็นว่าทำยังไงเนี่ยเราจะลด ด้านการใช้พลังงานนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับผม
ซึ่งระบบทำความเย็นในระบบนั้นจะถูกนำไปใช้ใน 3 ส่วนหลักๆของโรงงานคือ ส่วนของระบบปรับอากาศในลายการผลิตสินค้า ซึ่งต้องลดอุณหภูมิอยู่ที่ 8 องศาเซลเซียส เพื่อให้เป็นห้องปลอดเชื้อ ส่วนที่ 2 เป็นส่วนของระบบแช่แข็งสินค้า ซึ่งก็คือระบบฟรีซแช่แข็งผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเสร็จแล้วนั่นเอง และในส่วนสุดท้ายที่ต้องใช้อุณหภูมิสูงถึง -20 องศาเซลเซียส เป็นส่วนเก็บสินค้าก่อนที่จะส่งออกถึงมือผู้บริโภค
ระบบความเย็นแบบใหม่ที่เราใช้นะฮะก็คือพิเศษในด้านการใช้พลังงานที่ต่ำกว่าระบบเดิมนะครับผม แล้วก็ถ้าด้านความปลอดภัยเนี่ยมีความปลอดภัยสูงกว่าระบบเดิมมากนะครับผม แล้วก็ด้านความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยสูงมากเราสามารถลดปริมาณการใช้น้ำได้ลดลงถึง 10% แล้วก็ปริมาณการใช้ไฟฟ้าลดลงได้ถึง 15% ฮะ และที่สำคัญเราลดปริมาณการใช้สารทำความเย็นลดลงถึง 20% ครับผม
โดยระบบที่มีการปรับเปลี่ยนนั้นก็เพื่อลดการสูญเสียพลังงานอย่างเช่น ในส่วนของระบบท่อดูดความเย็นที่ทำให้สั้นลงและอาศัยแรงโน้มถ่วงเป็นตัวช่วย ส่วนต่อมาคือระบบทำความเย็นที่มีการออกแบบให้สามารถลดปริมาณสารทำความเย็นได้ 20% และทำการผลิตได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดเพื่อละลายน้ำแข็ง และสุดท้ายในส่วนของระบบการหล่อเย็นนั่นก็ได้เปลี่ยนมาใช้น้ำมันแทนระบบทั่วไป ซึ่งน้ำมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่อง เพราะมีความเหมาะสมกับสภาพอากาศและสภาพน้ำของโรงงานมากกว่ายังไงล่ะครับ
การค้นหานวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในกระบวนการผลิต ช่วยให้ผู้ประกอบการประหยัดค่าใช้จ่าย ลดการใช้พลังงานลง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมในปัจจุบัน
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน